Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ก่อนที่จะเข้าสู่สงครามของการแข่งขันร้องเพลงกันนะครับมีเรื่องมาถามดาวของเราทั้ง4ดวงก่อนเลยว่า ปกติแล้วมนุษย์เนี่ยมันมักจะมีกิเลสครับกิเลสต่างๆที่ทำให้เรานะครับใช้เงินไปกับมันแบบเปลืองที่สุดคิดว่าตัวเองใช้เงินกับอะไรที่มันเปลืองที่สุดในชีวิตคุณไทย
ผมเหรอเปลืองเยอะที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องบ้านครับพี่ ตอนทำบ้านก็
ชอบ
ชอบเห็นอะไรก็ซื้อไปหมด ซื้อจนเมื่อก่อนไอ้ของแต่งเนี่ยไปแต่งได้สองหลังเลย
ถ้าถามว่าเรื่องที่สิ้นเปลืองที่สุดในชีวิตคือหนูตกเครื่องบินบ่อยมากค่ะซื้อตั๋วใหม่ตลอดเวลาเคยแบบว่าต้องไปเกาหลีก่อนแล้วไปจีนต่อพี่โน่ใช่ไหมกำลังจะออกจากเกาหลีและเที่ยวเกาหลีสนุกสนานไปถึงสนามบินเกาหลีกำลังจะบินไปจีนปุ๊บอ้าวลืมทำวีซ่าเข้าจีน ตายพี่ออฟบ้าง
พี่ออฟอ่ะ
ครับก็ของออฟก็เช้าเดียวกับพี่ไทยแหละฮะเป็นมนุษย์บ้านและสวนช่วงที่เราซื้อบ้านเสร็จแล้วล่ะแต่เราปฏิญาณตนไว้เลยเราจะไม่ค่อยอยู่ในบ้านจะอยากไปอยู่นั่งในสวนป่าทั้งวันลงไป2 ล้านกว่าบาท
สวน
แล้วลงไป2 ล้านอยู่ได้2 เดือนด้วยครับ
เป็นไงครับ
ตาย
ไม่ได้ตายไม่ได้เละน้ำท่วม นี่สวนอยู่นี่น้ำอยู่นี่ มอสหายไปไหนก็ไม่รู้ครับแล้วจากนั้นมาก็เลยปฏิญาณตนใหม่เลยบอกว่าผมจะอยู่แต่ในบ้านและไม่เอาสวน
เอาพี่ดาว่ามา
เรื่องอะไรครับ
เปลืองเงินเรื่องอะไรที่สุด
เรื่องน้ำมันกับอาหารค่ากับข้าวผมไปที่ครัวลุงรง
ขายแพง
เฮ้ยครัวลุงรงไปได้เหรอ ขายหมูหันเนี่ย
ไปได้ไงเพราะที่นั่นเขาขายหมูหันไปได้ไงวะ
คือผมพาเพื่อนๆไปจะไปชิมไง พาผมเหมารถตู้กระบะไปเอา
รถตู้กระบะเป็นยังไงวะ จะเอารถ
ไป2 คัน2 คัน
อ๋อตู้กับกระบะ
รถตู้กระบะไปนั่งแล้วก็ พอ กินเสร็จแล้วเสร็จทุกคน15,000ที่ออกมากันอ่ะ เช็คบิล 15,000
เฮ้ย 15,000 นี่ บ้าละมั่วแล้ว 15,000 นี่ลุงขายทั้งวันเลยนะ
ทุกคน อย่างนี้มาเลย
อร่อย
ใครพามาอีกเดี๋ยวโดน
คุณเอเปลืองเรื่องอะไร
ไม่มีอ่ะเพราะว่าไม่เคยใช้เลยเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยฮะไม่เคยซื้อเองเลยนะ
แล้วใครซื้อ
แล้วใครซื้อให้ ก็เดินผ่านไปแล้วก็หยิบติดไม้ติดมือมา
ทำไม
ได้สิ ไว้ใจมันเหรอ
เอากับเพื่อนกันสีการสองคนคุณอะ
คุณตั๊กอะคุณตั๊ก
ไม่เอาหรอกแม่ของเพื่อนของฝูงถ้าเพื่อนไม่เผลอ
หนูเหรอถ้าเอาแบบสิ้นเปลืองนะ ไอ้ลู่วิ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็คือว่าตอนแรกก็จะนัดกับผัวไงเฮ้ยเราจะต้องเริ่มออกกำลังกายกันละเริ่มต้นกันวิ่งวิ่งกันวิ่งลู่วิ่งที่บ้านนี่แหละซื้อมาอย่างดีเลยโอ้โหหลายหมื่นเลยมาวิ่งได้อยู่ 2-3 วัน เป็นที่ตักผ้าไป แล้วก็ยกให้คนอื่นไปภาษาเอาใหม่แก้ว อะไรเขาได้เอาจริงถึงเราจะต้องวิ่งจริงจังแล้วเอาจริง ไม่เกิน 2-3 วันเหมือนเดิม
ผ้าอีก
ให้เพื่อนไป คือตอนนี้ซื้อลู่วิ่งมาประมาณ 4-5 เครื่องได้
อันนี้คือเรื่องแบบลงทุนแล้วเสียไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรนี่นะลุงว่านะ เสียแล้วได้ สิ่งที่เสียไปมากที่สุดในชีวิตลุงก็คือ 50,000
อะไรอ่ะ
ไปคือได้กับแม่เฟิร์นแล้วก็ไปไหว้ผี แล้ว
สินสอด
50,000แล้วไม่ใช่สินสอดหรอกนะไหว้ผีอะไหว้ผีคนก็ แล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เสียผีเสียผีค่าเสียผี
แต่เราก็ได้ผู้หญิงดีๆเข้ามาในชีวิตคนนึงนะ
ชีวิตก็ไม่ได้ดีอะไรแล้วก็
ไงมีลูก
แต่ผมว่าพูดเองนะพูดเองนะผมไม่รับผิดชอบร่วมนะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่รับผิดชอบเหรอ
ไม่รับผิดชอบ
ขอโทษ
ไม่ทันแล้วมั้งครับลุงรง <laughs> แล้วผู้แข่งขันคนต่อไปจะสามารถร้องถล่มดาวไปได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด